สวัสดีครับผมร้านสาวน้อยบิ๊กไบค์นะครับวันนี้มีเจ้า Ford Escape นะครับ 2.0 นะครับ 2.0 นะครับเกียร์ออโต้นะครับนะ2ระบบนะครับน้ำมันแก๊สนะครับประหยัดประหยัดนะครับนะโอ้โห นี่ครับ รถสวยๆนะครับนะอ่ะมาดูกันนะครับอันนี้คือเครื่องยนต์ นะครับคือเครื่องยนต์นะครับนะมาดูด้านนี้กันดีกว่า นี่ครับ นี่ครับ เงี้ยนะครับ ภายในครับนะครับภายในสวยๆนะครับ นี่ ครับไม่มีขาด นะครับมีตรงนี้จุดหนึ่งนะครับนะนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ สลูปใช้งานได้ปกตินะครับสลูปใช้งานได้ปกตินะครับนะเปิดปิดใช้งานได้ปกตินะครับ นะสวิตช์อยู่นี่นะครับ มาครับผมนี่ครับ เป็นไงดูด้านหลังครับดูด้านหลังต่อ นะครับนี่ครับ นะครับเหมาะสำหรับครอบครัวนะครับนะรถครอบครัวนะครับรถครอบครัวนี่ นะครับ นี่ครับรถจอดนะครับนะผมจอดไว้นานมากเลยนะครับภาษี65นะครับเพิ่งจะขาดไปนะครับนะเอาไปต่อเอานะครับ ภาษีเพิ่งจะขาดไปนะครับ จอดเลยครับไม่ได้ใช้งานนะครับพอดีมีรถหลายคันนะครับ ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้นี่ครับนะภายในสวยๆเลย นะครับเบาะเบอะนะครับ นะโอเคอีกทีนี้มาเดี๋ยวเปิดไว้ดีกว่าร้อนนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันนะครับมาดูเครื่องกันนะครับ มาดูเครื่องกัน มาครับผมให้ดูเครื่องครับ เรียบร้อยครับเครื่องติด ที่ปัดน้ำฝน <laughs> ติดแล้วนะครับนะติดแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นระบบ2ระบบนะครับอันนี้จะสตาร์ทระบบคู่ไปก่อนนะครับ จะเป็นระบบคู่นะครับเดี๋ยวพอสักพักจะตัดกลับเป็นแก๊สนะครับอัตโนมัตินะ Energy Reform นะครับ ถังแก๊สอยู่นี่นะครับนะถังแก๊ส นะครับเครื่องเดินเรียบๆครับปกติครับไม่มีควันครับ นะครับ ถังแก๊สอยู่นี่นะครับถังแก๊สวางอยู่นี่ นี่ครับถังแก๊สนะครับ นะแอร์เย็นนะครับเพลงเพราะนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเป็นวิทยุนะครับนะครับวิทยุ นะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับดูรถได้ที่นี่เลยครับนะ นี่เลยวัดบางพลีใหญ่กลางนะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับเบอร์เดิมครับ 0639632607 นะครับเหมาะสำหรับครอบครัวนะครับนะขับ4นะครับคันนี้ขับ4เกียร์ออโต้ขับ4นะครับภาษี65เพิ่งจะขาดไป นะครับก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับได้ลุยลุยลุยนะครับช่วงล่างนี่ใช้ได้เลยนะครับนะ สลูปมีครบนะครับอ่ะโอเคครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับนะเพิ่มเติมตรงไหนมาลองรถได้ครับนะครับมาลองขับรถดูก่อนนะครับนะชอบใจก็ค่อยซื้อไปนะครับไม่ชอบใจก็ไม่เป็นไรครับนะครับถือว่ามาทำความรู้จักกันนะครับ ขอบพระคุณครับ